สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถทรงหรูน่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้สภาพสวยๆครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ ลองมาชมกันดูจะสวยถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับ คันนี้ต้องบอกว่ากว้างขวางนั่งสบายแน่นอนนะครับ ช่วงล่างนิ่มเงียบ เครื่องเกียร์สมบูรณ์นะครับ 2.0 ออโต้นะครับ ไม่ติดแก๊สปี 2005 Toyota Camry นะครับ option จัดเต็มเหมือนกันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ 2.0 ตัว E นะครับ ช่วงล่างเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ยางยังใช้งานได้อีกครับ ยางปี 2020 นะครับ ลองชมดูก่อนได้เลย สวยสมบูรณ์นะครับ พร้อมขับพร้อมขายเอกสารพร้อมโอนนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ ลองชมดูได้ มือเดียวป้ายแดงนะครับ เปิดให้ในราคา 159,000 บาทนะครับ ลองชมดูครับ ชอบหรือไม่ชอบภายในกว้างขวางนั่งสบายนะครับ มีแอร์หลัง มีม่านหลังนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกพอมีนะครับสำหรับ 2.0 ลองเช็คลองชมนะครับ ขับหรูเน้นใช้งานนะครับ โครงสร้างแข็งแรงปลอดภัยภายในสวยงามหรูหราเลยครับ หาไว้ใช้งานลองเช็คลองชมดูครับ ตกแต่งลายไม้นะครับ Center Lock Airbag ABS ครับ หาดูหาชมได้เลยครับ คันนี้ใครอยู่ใกล้พุทธมณฑลสาย 2 นะครับ ไปดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพด้วยตานะครับ เบาะหนังเดิมๆมาจากโรงงาน สวยสมบูรณ์ครับ หาไว้ใช้งานมือเดียวป้ายแดง 2.0 อัตราการกินน้ำมันก็พอประมาณนะครับ ไม่ได้กินมากนะครับ อัตรานอกเมืองก็จะอยู่สักประมาณ 10-11 ประมาณนี้นะครับ หาดูหาชมนะครับ คันนี้ถ้าอยู่ใกล้นะครับ ไปดูรถทดลองขับได้เลยครับ อยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2 นะครับสำหรับคันนี้นะครับ เปิดให้ในราคา 159,000 บาทนะครับ เนื่องจากสีเนี่ยตีว่ามีริ้วรอยนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่ได้เก็บงานสีให้ครับ ถ้าใครเน้นใช้งานขับหรู คันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับสมาชิกได้แน่นอนนะครับ ถ้าจะให้เราเก็บสีให้งามๆแบบเนียนๆเลยก็ต้องเป็นประมาณ 175 179 นะครับ ลองชมดูได้ครับ สวยๆแบบนี้เหมาะสำหรับใครครับ ก็ขับหรูดูดีเนี่ยครับ มันจะมีสะเก็ดหินแล้วก็มีริ้วรอยนะครับ ใครอยู่ใกล้ไปดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพได้เลยนะครับ หาเอาไว้ใช้งานในราคาแบบนี้ก็น่าสนใจนะครับ ได้ทรงได้สภาพ ได้ความหรูหราได้ option ของ Camry ถือว่าน่าสนใจนะครับ ก็เจรจาต่อรองนะครับ เจอกันได้ตรงไหนเจอครับ จัดไปเลยครับ ไฟทับทิมนะครับ ไฟท้าย ตัวนี้จะเป็นโฉม Minor Change นะครับ สีก็โดยรวมก็คือ 80% นะครับ สีเงาดูดีใช้งานได้ปกติครับ แจ้งครบครับไม่หมกเม็ด หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับ สมบูรณ์สวยๆ ลองชมลองเช็คดูได้นะครับ ได้ความหรูหราได้ option ของ Camry นะครับ ขับหรูดูดี ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับสมาชิกที่เน้นใช้งานขับดูดีขับหรูสบายๆนะครับ กว้างขวางนั่งสบายช่วงล่างของ Camry นี่ถือว่าไม่เป็นรองใครแน่นอนนะครับ นิ่งเรียบเงียบแน่นอนนะครับ ไปกันได้หลายคนนะครับ มีแอร์หลังครับ เย็นทั่วถึงสะดวกสบายนะครับ หาไว้ใช้งานเจรจาต่อรองดูนะครับสำหรับสมาชิกที่อยู่บ้านไกลนะครับ ถ้าท่านชอบและเข้าใจพร้อมจบจริงๆนะครับ สามารถจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านได้เลยครับ ตรวจสอบสภาพรถหน้าบ้านได้เลย ไม่โกหกหมกเม็ดนะครับ ผมรับประกันว่ารถถึงบ้านแน่นอน ท่านตรวจสอบเช็คสภาพรถหน้าบ้านได้เลย เน้นโทรเจรจาสอบถามจะลิงก์ไลน์โทรสอบถามก็ได้นะครับ สวยสมบูรณ์ งามๆแบบนี้นะครับ ในราคาแบบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ วิ่งมาโดยประมาณนี้นะครับ ไม่ได้เยอะนะครับ ก็ 200,000 ประมาณนี้นะครับ รถปี 2005 นะครับ ก็ลองเช็คลองคำนวณดูได้ครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงครับ พาไปเช็คศูนย์ได้ครับ รับประกันไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ถ้าตรวจสอบพบเจอซื้อคืนครับ นี่นะครับก็ลองชมดูได้นะครับ เหมาะสำหรับใครที่กำลังเล็งหารถไว้ใช้งานสักหนึ่งคันนะครับ ในราคาแสนกลางๆ แต่ท่านได้ขับ Camry โอ้ดีงามมากๆนะครับ และ 2.0 ก็ถือว่าอัตราการกินน้ำมันก็รับได้นะครับ เนี่ยภายในสวยงามแบบนี้นะครับ มีไฟส่องสว่างครบทั้ง 4 ประตูครับ ก็ดูหรูดูดีตกแต่งลายไม้ ท้ายเดิมหลังเดิมๆเนียนๆครับ ถ้าใครชอบและสนใจนะครับ อยากได้ไปใช้งานเน้นโทรเจรจาสอบถามนะครับ และก็อย่าลืมเข้าไปศึกษาหาข้อมูลใน Camry นะครับ การซ่อมการบำรุงดูแลอะไรแบบนี้ครับ เข้าไปเช็คสอบถามได้เลยครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับ รับประกัน ลองชมดูครับ ถ้าถูกใจเน้นให้โทรเจรจาสอบถามนะครับ รถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2 โทรได้ทุกเมื่อครับ ถ้าท่านชอบพร้อมจริงๆ จบได้จบ